สวัสดีครับพี่น้องผมเหม่งใจ สิบสองศอกอีสานอินดี้มื้อนี้มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายกินก้อยนำกันพี่น้องมาอยู่ร้านเนี่ยคือเขาครับร้านลาบกลางเขาครับ ร้านต้นตาลหนองแซงมาพี่น้องมามื้อนี้ ก้อยครับก้อยฟักแซ่บๆครับกินข้าวงายนำกัน ครับผม สวัสดีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับต้องขออนุญาตเด้อผู้ใดบ่กินดิบนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มา อาหารอีสานครับของแซ่บอีสานของแซ่บของแซ่บอีสานเนาะ ก้อย <laughs> คือเก่าพี่น้องมา โอ้ ลูกค้าสีซ่าๆแล้วมื้อนี้ กินก้อยครับบัดนี้ ฟักลาบแล้ว ทั้งกินทั้งกินไปน้ำทั้งกัน มึงลูกค้าไปน้ำ คักขนาดพี่น้องก้อยแซ่บๆขมๆ ครับ ก้อยขมๆ งามเศร้ามื้อนี้พี่น้อง ผักก็บ่มี จังกินทั้งเดียวเบิ่งลูกค้าไปนำ คักๆพี่น้องเนี่ยใหม่ๆสดๆ ซอยก้อยเลย ตามลูกค้าพันมา อืม บักพริกเผ็ดดีขนาด แม่ขัวครับ อืม อืม ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆข้าวพริก อืมครับ ลาบจานนึง ครับแซ่บพี่น้อง เผ็ดดีขนาด อืม เรื่องกินเรื่องเฝ้า กันลูกค้ามาก่อน สับคักพี่น้อง พริกเผ็ดตัวมือบักพริกเผ็ดจังเลย แม่ขวยไหมโอ้ เขาทาเลย หมดกันพอดี เอาพี่น้องจับครับ เผ็ดเผ็ด ลูกเฝ้าลูกค้าอย่าลูกค้ามาก่อน เป็นใจกับยุราชลาบกับเขาก็ครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่อง YouTube พิมพ์สิบสองศอกอีสานอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ